ผมว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการตอนนี้นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เป็นสตรี
ค่ะ
คงจะสนใจมาก
โอ้ยโดยเฉพาะแอมเนี่ยสนใจมากๆเลยค่ะ
เพราะคุณที่จะเป็นนางงามด้วย
แน่นอนค่ะถ้าเกิดมีโอกาส
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่งาม
งามค่ะ
เออเหรอ
แหม
เอาละ
ตัดบทเลยค่ะคุณอา
ตะกี้ ตะกี้คุยกันในเรื่องในอดีตปัจจุบันเราจะควรจะคุณ
มาถึงปัจจุบันดีกว่าค่ะ
คุยด้วย คุณหนุ่มมีความคิดเห็นยังไงในการประกวดนางงามในปัจจุบันนี้ครับ
อืมใช่ค่ะ
เอ่อการประกวดนางงามในปัจจุบันนี้ครับพี่สันติน้องแอมแล้วก็ท่านผู้ชมคือ
ค่ะ
เราดูการประกวดนางงามเนี่ยเหมือนดูโชว์โชว์หนึ่ง
อืม
เราเหมือนดูแฟชั่นโชว์
อืม
อืม
เรา อาจจะเพราะว่าในสมัยนี้เป็นสมัยที่ไม่ได้เอิงเอิงเอยเหมือนเมื่อก่อนนี้
อืม
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยนางงามจะค่อยๆเยื้อง
อ่าใช
อ่า
อ่า
่
โชมเอ่ยโฉมงาม
อ่าจะค่อยๆเยื้อง
ก้าวก้าวแบบอย่างไทยของ
อืม
อย่างไทย
อ่า
จริงใช
แต่สมัยนี้เนี่ยการประกวดนางงามในยุคปัจจุบันเนี้ยจะคล้ายๆ
่
Victoria's Secret
อ่ะ
เวลาเดินจะเป็นนางแบบละ
จุบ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 จะไปนั่งแบบ
โอ้โห มี
เดินเป็นนาง
เลย
เดี๋ยวหนูถามหน่อยว่าเขาจะรีบไปไหนกันคะ
แบบละ ก็คงจะคงจะปรับเปลี่ยนวิธีการให้ให้ดูทันสมัย
ให้มันทัน
อืม
ขึ้น คือต้องใช้คำว่าเอ่องามอย่างไทยแต่ทันสมัยแบบสากล ทุกอย่างก็จะปรับเปลี่ยนไป
ครับผม
ค่ะ
ฮะก็นางงามก็จะไม่ใช่ยืนฉีกยิ้มยิ้มธรรมดา
อืม
อืม
แล้วทุกคนต้องโพสท่าต้องมีสะบัดผ้าต้องเท้าเอวอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
ต้องมีภาพหลุด
คือ
เออ
<laughs>
<laughs>
ภาพภาพหลุดนี่เกี่ยวอะไรกับ วงการนางงามคะคุณอา
เรียกความสนใจเรตติ้งไงก็ดู
อ่ะงั้นถามเลยดีกว่าว่าอย่าง
อ่า
ปันเนี่ยล่าสุดเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณอา
อืม
ที่มีข่าวโด่งดังมากรายการรายการหนึ่ง
อืม เออ
ค่ะที่แบบว่าเป็นเอ่อนางงามที่มีชื่อที่แบบโด่งดังข้ามคืนก็จริงแต่ไม่ได้โด่งดังในเรื่องความเอ่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะมงกุฎไม่เกี่ยวเลยแต่เกี่ยวกับเรื่องความเฉาแบบเนี้ย
ทำไมฮะ
เออ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็บอกได้เลยนะว่าเป็น Miss Universe Thailand ปีล่าสุดนี่เอง สองพันห้าร้อยสิบสี่น้อง
หมายถึงคุณฝ้ายเนี่ยเหรอ
อ่าน้องฝ้าย
ฝ้าย น้อง
อ๋อ
นั่นเองนะคะ
ฝ้าย คืออย่างที่เราทราบกันนะข่าวก็ค่อนข้างดังไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อทีวีออกทุกช่องหนังสือพิมพ์นี้ทุก
ค่ะ
อืมอืม
เล่ม ยังไม่นับโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ถล่มเธอ
อืม โห แรง
อืม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่วันเวลาผ่านไปจนถึงตอนนี้ก็หลายวันที่น้องฝ้ายครองมงกุฎเนี่ย
มาก ค่ะ
พี่สามารถจะสรุปได้คำเดียวน้องแอมว่าสิ่งที่น้องฝ้ายผิด
ว่า
ประการเดียวก็คือเธอไปชนะน้องเอลี่ซึ่งเป็นรองอันดับหนึ่งแล้วเป็นขวัญใจของชาวเน็ตเป็นขวัญใจของแฟนนางงามประการเดียว
เออเหรอ
ทำไมคะ
ถ้า
อืม
ไปไปคลองใจยังไงคะ
สมมติ คือแฟนนางงามเนี่ยเชียร์แล้วก็หวังมากแฟนนางงามเนี่ย
อืม
เอ่อรู้สึกว่าการประกวดอันนี้เป็นการประกวดเหมือน เหมือนเป็นโอลิมปิกอะเหมือนเป็นโอลิมปิกที่จะต้องเชียร์นางงามไทยอะแล้ว
อืม
อืม
ก็ถ้าส่งน้องฝ้ายไปเนี่ยยังไงก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปชิงอะไรกับเขาเลยเพราะว่าไม่พร้อม
อะอย่างนี้ ถ้าเหมือนชิงโอลิมปิกงั้นก็ส่งน้องออนสิคะยกน้ำหนักน่ะสู้กันอย่างนั้นเลยดีไหมคุณอา
คือเขามีความรู้สึกแบบนั้นว่าเป็นวาระของชาติแต่จริงๆแล้วพี่ว่าเอ่อคนเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อย่างหนึ่งที่มักจะพูดอยู่เสมอนะคุณอาสันติว่าไม่ว่าจะเป็นการประกวดหรือการแข่งขันอะไรก็แล้วก็แล้วแต่
อืม
ค่ะ
คำตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยถือเป็นที่สิ้นสุดเราจะยอมรับหรือเรา
ที่สิ้นสุด
อืม
ไม่ยอมรับก็แล้วแต่
ใช่
เราจะรักเขามากแค่ไหนหรือเราจะไม่รักเขาเลยก็แล้วแต่เนี่ยอีกสามร้อยหกสิบห้าวันเราได้คนใหม่แล้ว
อืม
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 คือมันเป็นความรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าคนที่ชอบดูนางงามสิ่งที่คนกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือคือการประกวดนางงามความสวยความงามแต่อีกอีกด้านหนึ่งก็คือพอแปรเปลี่ยนจากความผิดหวังความเสียใจปั๊บเนี่ยกลายเป็นพร้อมที่จะทำลายผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่า
อืม
อืมไม่ใช่
เศร้าของวงการนางงามคือสำหรับคนที่อายุครึ่งร้อยแบบนี้แล้วเราต้องมานั่งเห็นเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโดนโดนขุดโดนคุยโดนว่าเนี่ยเราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ไม่สบายใจกับจุดนี้เพราะว่าเรามานั่งคิดว่าถ้าน้องฝ้ายเนี่ยเป็นญาติพี่น้องเราหรือเป็นน้องเป็น
อืม ค่ะ
อือหือ
ลูกเป็นหลานเราเนี่ยเราจะเศร้าขนาดไหน
สมมุติว่าคุณหนุ่มเนี่ยอยากจะแนะนำท่านผู้ชมที่เป็นสาวงามทั้งหลายที่มีความหวังอยากจะเป็นนางงามอย่างคุณอามหวังเนี่ยคุณมีคำแนะนำอะไร
อืม ค่ะ
ประการที่หนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ Facebook ก็ดี ไอ จี ก็ดีหรือ Twitter อะไรก็ดีลบซะก่อนนะ
เอออันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมาก
ดีมากดีมากดีมาก
ลบก่อน
ๆค่ะ
ครับฟังให้ดีแล้วข้อหนึ่งข้อ
ลบก่อน
อ่า
สอง
ลบก่อนเลยเพราะเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมในที่นี้หมายความว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วอย่าหลอกตัวเองส่องกระจกปั๊บเอ๊ะเรารู้สึกว่าเราสวยแต่เรารู้สึกคนเดียวพอไหม
ข้อสองล่ะคะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ได้อืม
ไม่พอ ต้องถามคนอื่นถ้าไม่สวยเราจะทำยังไงให้ดูสวยให้ดูพร้อมเพื่อจะไปประกวดแล้วแค่นั้นพอไหมก็ไม่พออีกเราจะต้อง
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
อืม
เตรียมเรื่องความรู้รอบตัว
อ
โอ้
เดี๋ยวนี้จะมีการถามเรื่องความ
ืม
สัมภาษณ์อืม
รู้รอบตัวการสัมภาษณ์
อืม
เอ่อเพราะว่านางงามสมัยนี้เอ่อไม่มีละคำว่าสวยแต่โง่ไม่มีละทุกคนต้องสวยแล้วก็ฉลาด
อืม
นะฮะความรู้คู่ความงามคือความรู้รอบตัวจะต้องมีแล้วก็ความสามารถพิเศษมีอะไรต้องแสดงออกไปแล้วก็มีความอดทนนะฮะก็จะอาจจะประสบความสำเร็จที่บอกว่าอาจจะเพราะว่าอะไรเพราะเวลามีคนมาขอความคำแนะนำนะครับพี่สันติ
อืม ครับผม
มักจะพูดอยู่เสมอๆว่าทุกคนเนี่ยมีความพยายาม
อืม
ทุกทุกความพยายามอาจจะไม่นำไปสู่ความสำเร็จแต่ความสำเร็จจะต้องประกอบไปด้วยความพยายาม
สำเร็จได้ ความพยายามแม้เป็นบทสรุปที่ดีมากครับท่านผู้ชมครับหวังว่าวันนี้ท่านผู้ชมได้ชมสันติ
ฮะ
Freestyle ได้ฟังความคิดความเห็นของคุณหนุ่มนางงามซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องความงามนี้อย่างยิ่งยวดเป็นที่ยอมรับของวงการต่างๆท่านผู้ชมครับใช้คำแนะนำของคุณหนุ่มเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นนางงามแล้วก็ฟังคุณหนุ่มวิจารณ์นะครับถ้าไปประกวดที่ไหนวันนี้ต้องขอบคุณคุณหนุ่มมากเลยนะครับที่เข้ามาในร่วมรายการครับสวัสดีครับ
ได้ครับ หายินดีครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
อย่างผมพอจะเป็นชายงามได้ป่ะครับ
ะ
เออเป็นกรรมการแล้วรุ่นนี้
คงจะไม่ทันแล้วค่ะคุณอา
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถชมรายการสันติ Freestyle ครับทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาครับทางสถานีโทรทัศน์
สยามสปอร์ตนิวส์ ทรูวิชั่น
ครับ
แปดสิบห้า ค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟรีสไตล์ ดอท บาย ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมและขอบคุณคุณหนุ่มนางงามมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ